สดุดีบทที่ 41 เริ่มต้นด้วยหลักการสากลว่า ความสุขมีแก่คนที่เอื้อเฟื้อคนยากจน พระเจ้าทรงช่วยเขาในยามทุกข์ร้อน ความสุขนี้ขยายไปถึงการปกป้อง การเลี้ยงดู และการเยียวยาสำหรับผู้ที่แสดงความเมตตา สะท้อนถึงพระทัยของพระเจ้าต่อผู้เปราะบาง จากนั้นสดุดีบทนี้ก็กลายเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง กษัตริย์ดาวิดซึ่งน่าจะเป็นผู้เขียน ได้นำความจริงนี้มาใช้ในคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ วิกฤตของเขามีหลายด้าน ศัตรูของเขาดีใจเมื่อเขาล้มป่วย ถามว่าเมื่อไรเขาจะตาย และชื่อของเขาจะสูญสิ้นไป ความเจ็บปวดที่สุดมาจากการถูกเพื่อนสนิทหักหลัง แม้แต่เพื่อนสนิทของข้าพระองค์ที่ข้าพระองค์ไว้ใจ ที่เคยกินขนมปังกับข้าพระองค์ ก็ยกส้นเท้าต่อข้าพระองค์ หลายศตวรรษต่อมาพระเยซูทรงเติมเต็มความหมายของบทเพลงโบราณนี้ด้วยความหมายเชิงพยากรณ์ ในคืนที่พระองค์ถูกหักหลัง พระองค์ตรัสกับนัสตัดกับเหล่าสาวกว่า เราไม่ได้พูดถึงพวกเจ้าทุกคน แต่เพื่อให้พระคัมภีร์สำเร็จว่า ผู้ที่กินขนมปังกับเรายกส้นเท้าต่อเรา โดยอ้างถึงสดุดีบทที่ 41 ข้อ 9 พระเยซูทรงระบุตัวเองว่าเป็นผู้ชอบธรรมสูงสุดที่ต้องทนทุกข์ ถูกหักหลังโดยเพื่อนสนิท คือยูดาส เจเตนเซนไฮ ดังนั้น สดุดีบทที่ 41 จึงมอบความปลอบโยนชั้นที่ลึกซึ้ง มันรับรองว่าผู้มีเมตตาจะได้รับพระคุณของพระเจ้าในการทดลองต่างๆ สุดท้ายมันชี้ไปที่พระคริสต์ผู้ที่ต้องทนทุกข์จากการถูกหักหลังอย่างลึกซึ้งเพื่อให้เราได้รับการเยียวยานิรันดร์และกลายเป็นความหวังอันเปี่ยมสุขของเรา